โอ๊ย อีกแล้วเหรอเนี่ย เมื่อวานก็เจาะผนัง วันนี้ก็ซ่อมรั้วอีกแล้ว
ผิดหรือเปล่า
อะไร
อืม
เข้าใจอะไรผิด แม่งงไปหมดแล้วเนี่ย
เอ่อ ก็หญิงบอกว่า แม่เอายาอะไรก็ไม่รู้อะครับ ใส่ไปในน้ำส้มที่จะให้หญิงกินอ่ะ
งั้นเหรอ นี่แม่ไม่คิดเลยนะ ว่าหญิงจะใส่ร้ายแม่แบบเนี้ย ถ้าแม่ใส่ยาให้กินจริงๆอะแล้วทำไมแกยังยืน
นี่บ้านหรือคลับเฮาส์เนี่ย
ถ้าพรุ่งนี้ไม่ย้ายบ้าน ฉันจะย้ายตัวเองแล้วนะ
โห
เงียบดีจัง
เงียบเหมือนอยู่บ้านเดียวทั้งซอยเลยเนาะ
ย้ายบ้านแล้วเหรอ ป้าอยากไปด้วยจัง
บ้านปารวตี อยู่แล้วไม่สะดุ้งนะ
ทีเนี้ยก็ไม่ต้องตื่นเพราะเจ๊อีกแล้ว
แต่เราว่า ต้องตื่นเพราะกาแฟดิ <laughs> ไป